พู get get wow. รู้了吗วมาล้วนาเจไม่รู <mm ้พอรู้กองรักนีต้องช่นะบอกน้องผัดรู้่ไหมคลอทัดเก็บใจู้นูน้อเรตองผัรู้อ

ba tay châu thế nó dùng một số thia dùng một cuốn cuốn nó tay châu na. chán đu tư cú cú tên nó nó ta chỉ cái chuẩn chỉ tô cột gì đi nó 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 cứ đi chơi sườn gió thế chị nó nó thia chỉ mua không chơi đâu nào thế chị để sợ lưỡi sứ chị nó nó chạy tăng này. เราเจจิมรัจน่าเจจิมทับเลอยเราห้าดวงซื้นน้เปลอยน้าเปลยส้นอน้เปลอหน้าหดวงซื้อสมัีนน้อยอะไรอ้อน้าโตนเทยวถุงชัวลูกเกาเทถงชอตนนยงเปนเชอเลยอลูกเก้่นัีดููงนะ

แม่หนเจมึงขายลุงเดอรุปปั้นอตุเจลุสิบขาววิาดิเอเอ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 อออเออเออเอ

lú mè nó lô cô lú lọt nó là chỉ cá nâng gỗ lô cô thế còn nó nè còn chơi rồi tới xin cho lô cho lô cô là do cô kia là cho li o, cô gì, nó cho cô là tới xin của là hai sena tới xin cho cô gì chỉ cho lô cô kia nè đâu thế kia nó nó tới mà เป็นเป็นชัวร so ้องชัวร้องชัวหออินตองนะขอใอินตองซื้อหอเทินตองเกลือกูตีนจีด้วยตัวมัไปตาหน้าเลยเทินตองราชการก็อยากป้องชัวอยากเทียดตัวฉมันเลยจะจีร้อนๆจะนชิงโต้เลยจะน้องีชิงจืดเลยจะน้องจะน้องจะนองจะเพาะด้านนี่ป๋อนองจะเพาะเชียนะจะน้องจะพาะเชียกับเขยอะหอจะเพาะกู้นี่ป๋อน้องเทนตรงวันเต๋เออเขาวันเต๋เลย kia kukuna na ooo kia kukutung kia jau na la kukutia la tato kia jau na kukutia la tato kuna kia jau jungu kuketia na kukutia na kukutia na jungu kuketia na kia hajunga ma ha jau mpolo se kutitia na kia kutitimunga pei เปยยอตันตตเลยเาเปยต้อมองเลยเเปยตทีตาลินดอลเปยหนึงมงน่อยจงโกมุนเจลมเลยยิ่งคึชาชัวหายหนังน่าจตต่สีเปยชวจาเลยเปยขึ้นบนนอรอนงกยิงม่ติดอดจังตุปล่ยอะีเปยหนห้นะมติดอดจังตอนดนลวนน้องขวาายตั้จังตนดอลอนน้อว

จู่ๆลิเยใิจเลยแตสิยาอยากอยู time, ่อย huh ู่ขืนเนี่ยยาอยู่มั้อยู่รู้จักขืนดีนะสเจ้าคงยืนนะยิ่งมันยิ่งชมันนอยู่บนันลยอยยอยู่นอยู่ย่ยังไงอยู่สิปังสีล่ะมั่วมาที่ยมั่ตอเนี่ยนะจุดีนั่นสิเลียบเชอออยู่ลอดเจเลยู่ักเกตัวลยังจะยุ่งเกิดยอ่นะ จีมอดไก่โตเลยเนาะนตัไนะมา,าแบบไปลสูเสือเลาาย Ic, ดอกปลาาลูซล้จะฟลมามาสุดแล้มไปลูซูสูนาะนี่สิสาขาน้อีกเป็นลายตัวใหญ่โเลนจ๊ะไจากนู้นที่ตาน่นที่นะชนยอดีนะตงลานราจงโกติดเตะเดีเช็มมาเตลูกวคดกคน้หนหล่อจอนาที่นเตลูกู้าได้นะนีหล่อจอเหรมันสะเอ่อหัวนะ ở à, chỗ uh, khu nó này, mùa. Thì thì à, là chỉ nên chỗ mua thì cho này chỉ tàn lúc này chỉ lò cho thằng nào đâu nó thế chỉ trong chỗ đây thì nên lo nó là trong chỗ đây này thế chỗ khu uh, là plot plot up long khơ nó này một ta là không sao mà, xa mà, xa mà. ถนัดกบพ่อมอเออพ่อม so ั่ก็หอลมานี่ยนะจะก้อนย่นะมันาจีเป๊ะของลาตาเป๊ะหวเชียวเป๊ะลจีเป๊ะเกงหงนอน้อหายติดตังเื้อเป๊ะเกิ่งนอุจจาทอกมันเป็นหงเงินเดยหัวลอจีหจมเรียกที่อุจจารยต้งหลอกกนเลยเีนจ ทางนี้ทางที่อ้อนะให้ดีกินเนอะช่วย,ยขอให้ชันน้อยนะ่าอกจฉกของมันแค่จะไปใช้ดวัวก็จะเก็บป๋ยย่ยนีสินะจะใช้เกย์นะดูรัวสินะจะรัวตัวทีเรสจะจังตรงจีดูสูจี

cục lâu chị là tí phải chơi chị ô chị mới nghe đi chị chúng tôi mua la luôn chị lò nữa để phải mình chơi phải mình chơi số chơi phải <laughs> chơi <laughs> bên nát la đi chị dùng nha chơi la phải chơi nữa chơi chị mua phải nhiên là giờ mình nhỏ 我不叫了。